ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สักคันนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับคันนี้เป็นรุ่น 2.4 ตัว V นะครับเป็นปี 2016 นะครับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้สีขาวนะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนิดนึงนะครับคันนี้ตัวทะเบียนนะครับลูกค้าเดิมนะครับขอคืนนะครับอันนี้เรามารีวิวให้ดูก่อนนะครับรถเพิ่งมาจอดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวตัวสีเนี่ยเงางามนะครับแวววาวเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟโคมไฟนะครับเป็น ไฟ daytime นะครับด้านในนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าครับสภาพโคมนะครับสวยงามนะครับ กระจังด้านหน้าโครเมียมนะครับแวววาวนะครับ ล้อแม็กนะครับได้เป็นแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์นะครับจากโรงงานมาเลยนะครับบันไดด้านข้างนะครับมีมาให้ครบปกตินะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับทั้ง4บานนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับตัวสภาพโคมไฟท้ายนะครับไฟใสสวยนะครับเป็นไฟ LED ด้านหลังนะครับ โครเมียมนะครับแวววาวเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ สำหรับเบาะภายในนะครับสภาพภายในนะครับบอกได้เลยว่าสวยไม่แพ้กันนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับสีตรงรุ่นนะครับตัวเบาะเนี่ยปีกเบาะแน่นนะครับไม่มีล้มไม่มีทรุดตัวนะครับภายในนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับสภาพสวยนะครับเปิดประตูนะครับเป็น วัสดุนะครับสีดำมันวาวนะครับ นี่จะเป็นตัวเบาะแถวกลางนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 79,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์นะครับของเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องเลขไมล์นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับก็มีตัวระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับมีเกียร์พวงมาลัย paddle shift มีมาให้ครบนะครับจอ ติดรถยนต์นะครับเป็นจอเดิมนะครับเป็นจอ touch screen นะครับก็จะมีตัว Navigator นะครับ built-in มาให้ด้วยนะครับ พร้อมด้วยตัวกล้องมองหลังนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับมีมาครบหมดนะครับคอนโซลกลางนะครับเป็นลายไม้สวยงามนะครับระบบ Eco Mode Power Mode นะครับมีมาครบครันปกตินะครับสภาพโดยรวมเนี่ยที่เห็นเนี่ยภายในห้องโดยสารภายนอกนะครับบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยสวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.4 ตัว V นะครับเป็นปี 2016 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าอย่าพลาดคันนี้นะครับเลขไมล์จัดว่าน้อยเลยนะครับ
ราคานะครับเพียง 965,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ